ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาพบกับเรื่อง สีสร้างสรรค์และแสงเงานะคะ ก็จะเกี่ยวกับวรรณะของสีร้อน สีเย็น และก็แสงเงานะคะ ค่ะ เป็นสื่อการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ โดย KruSakul ทิพย์ค่ะ ค่ะ วงจรสีนะคะ วงจรสีนะคะจะประกอบไปด้วย แม่สีนะคะ แม่สีจะมีสีแดงนะคะ สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลือง วงจรสีนะคะ สีขั้นที่ 1 คือสีที่ได้แก่สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีขั้นที่ 2 คือสีที่ผสมด้วยในอัตราที่เท่ากัน จะทำให้เกิดสีใหม่ 3 สีนะคะ สีแดงผสมกับสีเหลืองได้สีส้ม สีแดงผสมกับสีน้ำเงินได้สีม่วง สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินได้สีเขียวนะคะ สีขั้นที่ 3 คือสีขั้นที่ 1 บวกกับสีขั้นที่ 2 นะคะ ในอัตราส่วนที่เท่ากัน จะได้สีอื่นๆอยู่ 6 สีนะคะ เช่น สีแดง ผสมกับสีส้มได้สีส้มแดง สีแดงผสมสีม่วงได้สีม่วงแดง สีเหลืองผสมกับสีเขียวได้สีเขียวเหลือง สีน้ำเงินผสมกับสีเขียวได้สีเขียวน้ำเงิน ส่วนสีน้ำเงินผสมสีม่วงก็จะได้สีม่วงน้ำเงิน สีเหลืองผสมกับสีส้มได้สีส้มเหลืองนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูวงจรสี ที่ผสมกันแล้วจะได้สีอะไรนะคะ อันนี้คือวงจรสีที่ทำให้เห็นภาพของสีนะคะ นี่เลย นี่คือแม่สีเนาะ สีขั้นที่ 2 ก็จะเป็นการผสมสีตามนี้เลยนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ก็จะได้วงจรสีเกิดขึ้นมานะคะ ตามที่เราเห็นอยู่ทั่วไปเลย ต่อไปนะคะวรรณะของสี วรรณะของสีมีอยู่ 2 วรรณะคือวรรณะร้อนและวรรณะเย็นนะคะ วรรณะร้อนคือสีที่ดูแล้วให้ความรู้สึกร้อน สีโทนเย็นก็คือสีที่ดูแล้วรู้สึกเย็นนะ อยู่ในวงจรสี นะคะ สีม่วงและสีเหลืองเป็นสีทั้งโทนร้อนและโทนเย็น แล้วแต่ว่าเราจะอยู่ในกลุ่มใดนะคะ การใช้สีในวรรณะเดียวกันจะทำให้รู้สึกกลมกลืนกัน การใช้สีต่างวรรณะจะทำให้เกิดความแตกต่างขัดแย้ง แล้วก็การเลือกใช้สีในวรรณะใดๆเกิดขึ้นกับความต้องการและจุดมุ่งหมายของงานนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างผลงานนะคะ ของสีโทนร้อนและสีโทนเย็นนะคะ น้ำหนักของสีนะคะ น้ำหนักของสีหมายถึง น้ำหนักอ่อนแก่ของสีเมื่อเทียบกับน้ำหนักอ่อนแก่ของสีขาว สีดำ ปรากฏของ ธรรมชาติ จะพบว่ามีความแก่อ่อน ของสีหลายระดับ วัตถุสามมิติจะประกอบไปด้วยสีของแสงและเงา คือประกอบด้วย สีอ่อนแก่ หลายระดับนั่นเอง ดังนั้นในธรรมชาติ ซึ่งมีวัตถุสามมิติจำนวนมาก เมื่อสัมพันธ์กับแสงและเงา ย่อมปรากฏความอ่อนแก่ของสี สีเดียว และความอ่อนแก่ของสีหลายสีที่มีน้ำหนักแตกต่างกันด้วย การผสมสี เราลองมาผสมสีกันดูนะคะ สีน้ำเงินผสมสีเหลืองได้สีเขียว สีแดงผสมกับ สีน้ำเงินได้สีม่วงนะคะ สีเหลืองผสมกับสีแดง ได้สีส้มนะคะ ต่อไป สีเขียวผสมกับสีเหลือง ได้ สีเขียวอ่อนนะคะ สีแดง ผสมกับสีขาวได้สีชมพูนะคะ สีน้ำเงิน ผสมกับสีขาว ได้สีฟ้านะคะ นักเรียนลองไปผสมดูนะคะ จะได้สีตามนี้เลย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ นักเรียนสามารถไปทบทวน ความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วเจอกัน ในเปิดภาคเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ